นะคะเรามุ่งเน้นเนี่ยในเรื่องขององค์ความรู้ในการ apply หรือประยุกต์ใช้กับทฤษฎีแล้วก็ความคิดเชิงปรัชญาเรามีกระบวนการในการคิดในการวิเคราะห์ในการสังเคราะห์ประยุกต์กับทฤษฎีรวมถึงโจทย์วิจัยใหม่ๆ Hot Issue นะคะที่สามารถ ไปเสนอแนะแนวทางเป็นนโยบายให้กับประเทศชาติสังคมแล้วก็ชุมชนต่อไปในอนาคตได้ในเชิงของบริหารธุรกิจ ในการเรียนระดับบัณฑิตศึกษาโดยเฉพาะปริญญาโทปริญญาเอกสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือซอฟต์แวร์คือเครื่องมือในการใช้การวิเคราะห์การสังเคราะห์ข้อมูลต่างๆซึ่ง Facility ต่างๆเนี่ยเรามีทั้ง Database ซอฟต์แวร์เราเอาใส่ไว้ในห้องปฏิบัติการซึ่งเรามีห้องปฏิบัติการมากมายไม่ว่าจะเป็นห้องปฏิบัติการของศูนย์การเรียนรู้ของตลาดหลักทรัพย์เราใส่ซอฟต์แวร์เข้าไปในห้องนี้เรายังมีห้องปฏิบัติการในเรื่องของห้องปฏิบัติการทางการเงินเราก็ใส่ Database เข้าไปในการวิเคราะห์สังเคราะห์ของข้อมูลนะคะในระดับการทำวิจัยระดับสูงเรามีห้องการเรียนรู้แล้วก็ห้อง Self Study ของนิสิตโทเอกแต่ละห้องสามารถที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองหรือหรือจะเรียนเป็นกลุ่มอะไรต่างๆเรามีลักษณะรูปแบบของห้องที่แตกต่างกันสามารถใช้บริการได้ทุกห้อง สำหรับทุนนะคะจะขออนุญาตแบ่งเป็นสามรูปแบบในรูปแบบแรกเป็นทุนภายนอกทั่วๆไปนะคะไม่ว่าจะเป็นทุนจากบช.ทุนจากสกว.หรือทุนจากที่อื่นก็สามารถที่จะมาเรียนกับเราได้นิสิตปริญญาเอกส่วนใหญ่เขาจะได้ทุนจากต้นสังกัดของเขามาอยู่แล้วประกอบกับนิสิตต่างชาติทุนเขาก็จะผ่านมาจากในส่วนของสถานทูตต่างๆของแต่ละประเทศนั้นๆที่ได้ provide ทุนมาส่วนในรูปแบบที่สองก็จะเป็นในส่วนของอาจารย์ที่ปรึกษาต่างๆที่ได้ทุนยกตัวอย่างทุนคปก.ที่ท่านจะสามารถเลือกนิสิตของท่านได้เข้ามาเรียนในส่วนของระดับบัณฑิตศึกษาทุนสุดท้ายเป็นทุนของบัณฑิตศึกษาที่ทางมหาวิทยาลัยทางคณะ provide ให้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทุนการศึกษาทุนการทำวิจัยก็รวมถึงทุนของการนำไปเสนอวิชาการทั้งในระดับชาติแล้วก็ระดับนานาชาติด้วย